สวัสดีครับผม สวัสดี FC ทุกท่าน สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผม มาพบกับเลขนาคราช คลิปนี้เป็นคลิปสรุปผล แนวทางฮานอยรวมของวันที่ 28 นะครับผม 28 นะครับ มิถุนายน 2568 เช่นเคยครับผมก็เป็นการให้แนวทางต่อของวันที่ 29 มิถุนายน 2568 แต่ก่อนอื่นที่เราจะไปดูผลสรุปและดูแนวทางกันนั้นเราก็มาดูคำเตือนกันก่อนครับ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องเสนอเป็นเพียงการคำนวณสูตรย้อนหลัง สำหรับคนชอบคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้น ไม่สนับสนุนในการเล่นการพนันและสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นครับผม ครับผม ที่เห็นอยู่นี่ครับผมเป็นนะครับแนวทางในรวมของวัน ที่ 28 มิถุนายน 2568 ของเมื่อวานนะครับ ก็ไม่ทำให้ผิดหวังครับผม นะครับ คงเดินดีอย่างต่อเนื่องเช่นทุกๆวันที่ผ่านมาครับผมนะครับ เลขนาคราชนะครับผม วางรูดไว้ 6 7 8 นะครับ รูดมาทั้งหมดนะครับ5 ครั้งนะครับ5 ครั้งใน 7 หน่อยนะครับ5 ครั้งใน 7 หน่อย นะครับก็ยังคงเดินดี ในทุกๆวันนะครับสายออกกำลังกาย นะครับ ส่วน 15 คู่เจาะนี้นะครับผมนะครับ เลขราชก็ทำสูตรให้ชมแล้วนะครับผมนะครับ ทั้งหน่อยรวมแล้วก็3หน่อยนะครับ สายออกกำลังกายก็ทำสูตรให้ชมแล้วนะครับผมนะครับ เด่นตัวใดก็เด่นไปที่ 7 ก็เห็นแล้วนะครับว่าสูตรเด่นนั้นเด่นที่ 7 ก็มา 7 ทั้งหมด 4 ครั้งนะครับใน นะครับ นี่ครับ นะครับผม FC เพราะฉะนั้นนะครับผมทุกอย่างที่เลขราชทำให้ชมนี้นะครับผมนะครับต้องขอขอบคุณขอบใจ FC นะครับผมที่ นะครับคอมเมนต์มาบอกว่า ลงสูตรแล้วก็ นะครับผม ลงสูตร นะครับวิน นะครับลงสูตร สายลูดนะครับ เด่นลูดแล้วก็ลงสูตรหลักร้อยแล้วก็3หน่อยแยกให้เลยนะครับ บอกให้เลขราชทำแบบนี้นะครับ ต้องขอขอบคุณขอบใจ FC นะครับผม นะครับ ผมก็ทำให้ชมนะครับ สรุปแล้วนะครับผม ฮานอยรวมนะครับผมเข้าไปที่นะครับ35เฉพาะกิจ 15 กานะครับกาชาติ 16 VIP และ 34 พัฒนานะครับผมนะครับ สายลูดเข้าไป 5 ครั้งนะครับผมตัวเน้นคือ 7 นะครับผมเข้าไป 5 ครั้ง นะครับผมก็ดีใจ FC ด้วยครับผมนะครับสำหรับคู่เจาะนี้จะเห็นว่าเดินอยู่ประมาณ4คู่เจาะ นะครับประมาณนี้นะครับผมใน 15 คู่ นะครับในแต่ละวันนะครับ ตรงนี้ FC จะเห็นอยู่แล้วครับว่ามันเดินกัน นะเป็นเดือนนะครับย้อนหลังเป็นเดือน 2 เดือน 3 เดือน 4 เดือน 5 เดือนเป็นปีครับอยู่ประมาณนี้นะครับผม นั้นสูตรที่เลขราชทำให้ FC ชมนี้ถือว่า นะครับผมเป็นสูตรที่เป็นระยะยาวยืนเป็นปีๆนะครับผมนะครับ มาดูต่อครับ ที่เห็นอยู่นี่เป็นสูตรของ3หน่อยนะครับสูตรของ3หน่อย3หน่อยก็มีนะครับผม พิเศษปกติและ VP นะครับผมก็ไม่ทำให้ผิดหวังนะครับผม นะครับ เฉลี่ยแล้วอัตรานะครับผมก็ประมาณ 10-11 นะครับ 10-11 วันถึงจะมีนะครับผม หลุดคู่เจาะไปบ้างแต่สายออกกำลังกายสายลูดนั้นนะครับก็ยังเดินนะครับ นั้นเวลา FC ที่เข้ามาเห็นนะครับก็ทำสติไว้ด้วยว่าเดินกี่วันนะครับ แต่ทางเรานั้นนะครับสติเราก็ประมาณนี้ครับ11นะครับ 10-11 วันก็จะนะครับผม นะครับ หลุดคู่เจาะนะครับผมนะครับอันนี้พูดถึงสถิติโดยส่วนมากนะครับโดยส่วนมากนะครับผม ก็เมื่อวานนี้นะครับผมก็เข้าไปที่ 69 VIP นะครับผม VIP นะครับ69นะครับเมื่อวานได้คู่เจาะแค่ 6 คู่เจาะนะครับผม <coughs> นะครับ FC จะเห็นว่านะครับที่มันได้คู่เจาะน้อยเพราะว่ามันไปชน 7 คือ ตัวเบิ้ลนะครับชน 8 ตัวเบิ้ลนะครับผมนะครับมันจะได้คู่น้อยนะครับ นะครับ บางวันก็ 9 คู่บางวันก็ 6 คู่เพราะเหตุแบบนี้ครับ FC นะครับ จึงอยากนะครับผม FC เข้าใจ เมื่อวานหลักร้อยนะครับ3สูตรที่มัน นะครับทำให้ชมไม่ชนกันเลยครับ พอไม่ชนเลขราชใช้สูตรที่มันนะครับผม ที่มันเดินดีกว่าเพื่อนหมายความว่าสถิติเดินดีกว่าเพื่อนแต่เมื่อวานก็มา ทั้งหมดแหละครับผมไม่ว่าจะเป็นนะครับ เมื่อวานนะครับเมื่อวาน ก็มาทั้ง8ทั้ง9ทั้ง1มาครบหมดนะครับแต่ว่า เราต้องเลือกนะครับเลือกแรกเลยเลือกสูตรที่3ให้ก็มาที่5พิเศษนะครับผมนะครับ นี่คือสูตรของเรานะครับผมนะครับของเรา นั้นนะครับ FC นะครับทั้งเก่าทั้งใหม่หรือ FC ที่เพิ่งเข้ามาเห็นนะครับ เรายืนยันครับว่านะครับ ทุกอย่างที่เราทำมีนะครับที่มาที่ไปนะครับที่มีที่มาที่ไปและเดินดีอย่างต่อเนื่องจริงๆครับ ทีนี้เรามาดูของวันที่ 29 มิถุนายน 2568 ก็คือวันนี้ครับ นะครับ เป็นอย่างนี้ครับวันนี้นะครับผมอยู่ในหน้าเดียวกันระหว่างนะครับ นะครับนอยรวมและ3นอยนะครับ นะครับ นอยรวมนั้นนะครับผมนะครับ ก็นะครับนอยรวม ก็มีทั้งหมด15คู่เจาะนะครับ ใน15คู่เจาะนั้นนะครับใน15คู่เจาะนั้น นะครับ เลขราชเน้นไปที่8ครับ ใน15คู่เจาะเน้นไปที่8นะครับ ก็จะไปที่82 85ครับ จริงๆแล้วคือติด8นั่นแหละครับนะครับ แต่ชนที่สุดในสูตรย่อยอีกนะครับคือ82 85นะครับผม ส่วนที่คัดให้นะครับที่ขีดเส้นใต้02 05 25นะครับ ให้5คู่เจาะนะครับผม ที่เป็นตัวเน้นนะครับ สลับ หน่วยรวมนะครับ สายรูดนั้นนะครับผมวางไว้890นะครับผม890 890ก็นะครับผมสลับ3หน่วยก็นะครับผมรูดนะครับผม8กับ0นะครับผม ขออภัยนะครับ8กับ0นะครับ3หน่วย สลับนะครับ หน่วยรวมนั้น890 3หน่วยนั้น8กับ0นะครับผม FC นะครับ ก็บอกแล้วว่าเน้นไปที่8นะครับผมเน้นที่8นะครับผมเราก็จะเป็น8นะครับ ไม่เน้นดีกว่าเพราะว่ารู้อยู่แล้วครับ8กับ0นะครับ นะครับกับ8ก็8 80 81 82นะครับ90นะครับ00 01 02นะครับ หลักร้อยนะครับผมหลักร้อยเลขลาดวางไว้4กับ3วางนะครับ3ตัวให้ชมก็คือ840 8 48 480 485ครับผมตามนี้ นะครับผม FC นี่คือแนวทางนะครับผมแนวทางหน่อยนะครับแนวทาง ครับเลขลาดลืมเขียนแนวทาง แนวทางหน่อยนะครับ แนวทางหน่อยนะครับผมของวันที่29มิถุนายนนะครับ เอาละครับผม ก็ มีเท่านี้ครับผมสำหรับแนวทางของ หน่อยรวมและ3หน่อย ก็ท้ายนี้ก็ขออวยพรให้ FC ทุกท่าน โชคดี ทุกท่านครับผมสวัสดีครับ